สวัสดีทุกคนนะครับ ศักดาจาก Shineable.co นะครับ วันนี้เราจะกลับมาในเรื่องของการดูแลรองเท้าหนังนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาดูแลรองเท้าหนังที่เรียกว่าหนังวัวพิมพ์ลายให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่าหนังวัวพิมพ์ลายเนี่ยมันคืออะไร แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการดูแลรักษานะครับ ซึ่งจริงๆผมจะบอกว่าหนังวัวพิมพ์ลายเนี่ยมันรักษาดูแลรักษาเหมือนหนังวัวเลย เพราะมันคือหนังวัวไง ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ยากขนาดนั้น แต่ว่าเราจะมาคุยกันในเรื่องของแบบว่าทำไมเราถึงมี need ในเรื่องของการใช้หนังวัวพิมพ์ลายโอเค ตัวนี้นะฮะก็คือเป็น หนังวัวพิมพ์ลายประเภทหนึ่ง ซึ่ง หยิบมาให้ดูเนี่ยมันจะมีความลักษณะเหมือนลายจระเข้แต่พอเราดูตรงริ้วตรงนี้ปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเนี่ยมันเป็นรอยยับของหนังวัว ซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าเราลองมองกันจริงๆนะเราเนี่ยค่อนข้างแยกได้ยากมากเลย แต่ว่ามันจะต้องไปดูว่าโอเค ผู้ผลิตเขามีการเคลมไว้ว่าไอตัวหนังเนี่ยมันเป็นหนังวัวพิมพ์ลายหรือเป็นหนังจระเข้เพราะเดี๋ยวนี้มันทำเนียนมากนะครับ แค่สัมผัสลองจับลองดมอะไรเนี่ยคือมันค่อนข้างยากเลย แต่ว่ารอยยับที่เกิดจากการใช้งานหรือ crease เนี่ยก็คือจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างบอกได้ว่าอันนี้เป็นหนังวัวหรือว่าเป็นหนังอย่างอื่น ทีนี้ ถ้าเกิดว่าเราทำความรู้จักกับหนังวัวพิมพ์ลายเนี่ยก็คือจริงๆแล้วหนังวัวพิมพ์ลายครับเขามักจะทำมาจาก cowhide คือเป็นหนังวัวใดๆก็ตาม จะเป็น full grain เป็นแบบ grain ที่เป็นแบบทั่วๆไป จะเป็นลักษณะของหนังที่เป็น Corrected Grain ก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็นหนัง calf skin ก็มี ซึ่ง พอเขาเอาไอ้ตัวรองเท้าอันนี้มานะ ไม่ใช่รองเท้าตัวแผ่นหนังมาเนี่ยเขาจะแผ่นหนังวัวมาเป็นแผ่นใหญ่ๆเลย แล้วก็เอาไอ้แผ่นหนังอันนี้ไปเข้ากระบวนการในการ รีดนะฮะไปการแบบพิมพ์ลงไป ซึ่งเขาจะมีการใช้ความร้อนใช้สารเคมี แล้วก็พอพิมพ์เสร็จปุ๊บก็เอาไปฟอกฟอกเสร็จก็เอาออกมาให้ทำรองเท้าหรือทำกระเป๋า ดังนั้นเนี่ยไอตัวรองเท้าพวกนี้มันเลยจะมีเขาเรียกว่า texture ที่เหมือนกับหนังของ exotic skin ทำไมมันถึงมีการทำนวัตกรรมที่เป็นหนังวัวพิมพ์ลาย ก็คือเราต้องเท้าความไปก่อนนะครับว่า สินค้า luxury ในโลกใบนี้ส่วนใหญ่มันมักจะทำมาจากหนัง exotic skin หนัง exotic skin เนี่ยที่เราจะรู้จักเนี่ยก็จะมีหนังอะไรบ้างนะ ก็คือมักจะหมายรวมถึงหนังที่เราไม่ได้ใช้บ่อยๆนะฮะ ซึ่งมันจะมีหนังที่เป็นหนังวัวที่เราใช้บ่อยนะเพราะว่าวัวเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์พวก by product จากการผลิตพวกอาหาร แต่ว่าไอ้หนังพวกนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้หนังประเภทอื่นๆ มันจะต้องมีการเลี้ยงการ breed หรือว่าการแบบว่าค่อยๆทำให้ตัวผลิตภัณฑ์ของหนังเนี่ย มาจากสัตว์ชนิดหนึ่งโดยเฉพาะ ซึ่งแบบนั้นเนี่ยทำให้มูลค่าของหนังเนี่ยมีราคาที่สูงมากขึ้นนะฮะ มันไม่ได้มีประเทศไหนที่กินจระเข้อย่างจริงจังหรือว่ามันไม่ได้มีประเทศไหนที่กินงูอย่างจริงจัง แต่ว่าหนังประเภท Exotic Skin ประเภทหนังงูจระเข้หนังเคแมนหรือว่าหนังอะไรที่มันเป็นสัตว์อื่นๆที่ไม่ได้อยู่ในหมวดของหนังวัว และไม่ได้ผิดกฎหมายเนี่ยก็คือเขาจะต้องเลี้ยงมันตั้งแต่กลายเป็นแบบเป็นระดับแรกๆจนถึงมันอยู่ใน stage ที่เหมาะสำหรับการเอามาทำหนังแล้วก็ฆ่ามันดังนั้นเนี่ย Exotic Skin เนี่ยมันเลยราคาแพงนะครับแล้วก็ ส่วนตัวผมเองเนี่ย ไม่ได้รู้สึกว่าการใช้ Exotic Skin เนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะคือหมายความว่าเวลาเรามองภาพของความ Luxury เนี่ยก็คือว่าคนมองหนังจระเข้เขาก็จะมองแล้วปุ๊บโอ้โห มันสวยจังมันดูพรีเมียมมันดูเป็นของแพงมัน up การแต่งตัวของคุณให้ดูมีสง่าราศีมากขึ้นแต่ว่า ในทางกลับกันเนี่ยมันก็จะต้องมีการเลี้ยงขึ้นมาเพื่อนำสิ่งมีชีวิตพวกนี้มาทำเป็นหนังโดยเฉพาะ ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับว่ามันก็รันอุตสาหกรรมไปได้เพียงแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าถ้าเกิดคุณอยาก luxury บางทีหนัง calfskin หรือหนังวัวที่เราใช้กันเนี่ย มันก็เพียงพอกับการทำให้คุณดูเท่แล้วหรือว่าอาจจะมีหนังบางอย่างเช่นชาแนล อะไรพวกนี้ที่เขาแบบว่า ทำมาจาก หนังที่เป็นหนังแกะนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยคือแกะมันอยู่ในอุตสาหกรรมอยู่แล้วเพราะเขาเลี้ยงเอาขนแล้วเขากินเนื้อแกะกันอะไรเงี้ย มันเอามาทำเป็นหนังมันก็สวยงามได้ดังนั้นเนี่ยก็คือ Exotic Skin เนี่ยบวกลบสำหรับผมนะแต่ผมว่าคือถ้าเกิดว่า เราเนี่ยชื่นชอบแล้วกัน ไม่ใช่เรื่องผิดนะฮะเพราะว่ามันก็มีความแบบสวยงามอะไรของมันตามภาษาของ Exotic Skin แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเลือกซื้อสินค้าจาก Exotic Skin ผมก็อยากจะบอกว่ามันมีความยากมากๆในการที่คุณจะเลือกหนังนะครับเพราะว่าหนึ่ง การที่เราจะดูว่าเป็นหนังจระเข้แท้ไม่แท้เนี่ยการไปจับดูหน้าร้านเนี่ยมันค่อนข้างบอกยากนะครับ เราต้องมีความรู้ความเข้าใจในตัวหนังชนิดนั้นมากๆเลยอย่างเช่นถ้าเรารู้ว่าไอ้หนังชนิดนั้นเป็นหนังจระเข้ ลักษณะของการจัดเรียงผิวมันจะต้องมีความเป็นเกล็ดมีความหนาแข็งแล้วก็มีรอยยืดหยุ่นอยู่ที่บริเวณ ร่องตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเห็นปุ๊บเราก็จะอ๋อโอเคมันน่าจะเป็นหนังจระเข้แท้ <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ยังไม่ได้เชี่ยวชาญพอจะแยกไม่ได้ซึ่งแบบนี้อย่างเงี้ยโอเคถ้ามันขึ้นริ้วแบบนี้เราจะรู้เลยว่าเป็นหนังวัวพิมพ์ลายนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเป็นหนังงูเนี่ยก็มีการเอาหนังงูมาเป็นหนังทำปลอมๆก็มีหรือว่าเดี๋ยวนี้ถึงขนาดทำหนังเทียมที่เป็นแบบพวกโพลิเมอร์ต่างๆเป็นพลาสติกมาฉีดอัดขึ้นเป็นรูปหนังก็ทำได้นะครับดังนั้นเนี่ยมันปลอมเนียนมากทำให้ต้นทุนของหนังเนี่ยถูกลง หนังจระเข้ของแท้เนี่ยก็จะแพงขึ้นนะครับหนังวัวพิมพ์ลายเนี่ยก็จะถูกลงนิดนึงแต่ว่าจะมีเขาเรียกว่าหน้าตาคล้ายๆหนังจระเข้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าเรามองนะก็คือถ้าเกิดเป็น tier สูงๆเลยของแพงคือเป็นจระเข้แท้อ่ะนี้ exotic แท้ หนังพิมพ์ลายที่เป็นหนังวัวเนี่ยถ้าคุณภาพดีๆมันก็จะรองลงมานะครับอาจจะไม่แพงเท่าแล้วก็หนังที่เป็นหนังเทียมแบบพวกเอาพลาสติกมาฉีดขึ้นรูปเป็นลายแบบนั้นก็คือจะราคาถูกที่สุดนะครับทีนี้ ถ้าเกิดเราจะเลือกใช้พวกนี้ผมแนะนำว่าทางที่ดีนะ เราเนี่ยไปซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือดีกว่า ผมไม่แนะนำให้คุณไปพิสูจน์เองหรือว่าจับมือสองมาถ้าคุณยังไม่ได้ศึกษามันมากพอเนี่ยคุณอาจจะไปเจอหนังปลอมได้หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณแบบไปซื้อจากแหล่งที่ไม่น่าเชื่อถือปุ๊บคุณก็อาจจะโดนหนังวัวพิมพ์ลายมาแต่คุณจ่ายมันในราคาหนังจระเข้แต่คุณได้หนังวัวแบบเนี้ยมันก็ทำให้ เราเสียเงินไม่คุ้มค่าด้วยดังนั้นเนี่ยซื้อจากแหล่งที่น่าเชื่อถือศึกษาให้มันเพียงพอนะครับและสุดท้ายใช้เขาให้คุ้มค่าเพราะว่าหนังจระเข้หรือว่าหนัง exotic หรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยคุณสมบัติมันยอดเยี่ยมมากแข็งแกร่งใช้งานแล้วดีนะฮะ แล้วก็ ที่ผมเคยคุยมาเนี่ยก็จะมีคนที่เขาชื่นชอบนะฮะหนัง exotic เช่นหนังจระเข้หนังกิ้งก่าเขาบอกว่ามันเหมือนกับ มันเหมือนเกล็ดมังกรหนังมังกรมันเสริมดวงทำให้แบบรับทรัพย์ร่ำรวยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความเชื่อของกลุ่มคนโดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยเวลาเขาเข้ามาไทยเนี่ยหนังจระเข้ของไทยราคาถูกนะฮะคนจีนเขาก็จะซื้อแล้วเขาบอกว่าหุ้ยฉันได้สวมใส่หนังมังกรแล้วโอ้โหฉันจะต้องร่ำรวยร่ำทรัพย์แน่นอนเพราะว่าคนจีนเขาจะเป็นแบบว่าสไตล์แบบนี้มีความมู ทีนี้ พอเรามาดูกันในลักษณะแบบนี้เนี่ยเราพบว่า เราเนี่ยถ้าเราจะดูแลนะหนังพวกนี้ดูแลเหมือนหนังวัวเปียบเลยเหตุผลเพราะอะไรก็คือ 1. โครงสร้างข้างในนะฮะไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน fibrous tissue หรือว่าโปรตีนต่างๆทั้งหมดนะครับเป็นของหนังวัวดังนั้นเนี่ย action อะไรก็ตามที่เราทำกับหนังที่มันเป็นหนังวัวเนี่ยเวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์อย่างเช่นตัวครีมตัวแว็กตัว cleaner พวกนี้ มันก็จะไป action กับตัวหนังที่เป็นลักษณะของหนังวัว แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปใช้ผลิตภัณฑ์ของหนัง exotic เนี่ย ก็จะบอกว่าอาจจะส่งผลเสียได้นะฮะเพราะว่าหนัง exotic เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า ข้อห้ามบางอย่าง อย่างเช่นหนัง shell cordovan อย่างเงี้ยจริงๆหนัง shell ถือเป็น exotic นะถ้าเราไปเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีแบบพวก turpentine oil เนี่ย ลงไปบนหนังปุ๊บเนี่ยหนังแข็งนะฮะแต่ว่า turpentine oil ผสมอยู่ในนี้โอเคนะแต่ว่าไลออนไม่มี turpentine oil ตัวที่มี turpentine oil เนี่ยจะเป็น Sapphire Cream 1925 ถ้าเกิดเอาไปลงบ่อยๆเนี่ยหนังมันจะแข็งมากขึ้นแล้วก็เปาะแตกได้ง่าย นั่นเองก็คือแปลว่าเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์เนี่ยให้เหมาะกับตัวของหนังด้วยเนาะซึ่งวิธีการทำเนี่ยเริ่มต้นนะครับ เหมือนหนังวัวเลย อันนี้คือเป็นคู่ที่ผม ขัดมาให้ดู ซึ่งลักษณะอันนี้คือผมแค่อยากจะบอกว่า ถ้าเราทำหนังวัวพิมพ์ลาย มาทำเป็นรองเท้าเนี่ย เรายังสามารถทำ mirror shine ขึ้นบริเวณตรงหัวได้เหมือนกับหนังวัวด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราใส่หนังวัวพิมพ์ลายแล้วเราอยากจะทำ mirror shine ก็คือก็ถมแว็กเข้าไป แล้วมันจะฟอร์มเป็นลักษณะ mirror shine ให้คุณดังนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะทำ mirror shine ได้ด้วยตัวเองที่บ้านได้เหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้เป็นลักษณะของหนังวัวพิมพ์ลายเนาะ ก็จะเห็นว่าหนังวัวพวกนี้ มันจะมีลายแบบนี้แล้วก็เนี่ย แต่เวลามันแห้งแตกนะ ตรงนี้มันจะมีความแห้งแตกเหมือนกับหนังวัว นี่เห็นไหม คือเป็นการลักษณะของถลอกออกไป ซึ่งแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับหนังจระเข้แท้นะ พวกหนังจระเข้แท้เกล็ดแข็งมากนะครับ แล้วก็พวกลักษณะแบบนี้ก็คือมันคือหนังวัว เราก็ต้องดูแลแบบหนังวัวก็คือเอาแปรงขนม้านะฮะ ปัด ให้สะอาด เพื่อเอาฝุ่นออกนะครับ จากนั้นเนี่ยพอมันสะอาดแล้วไม่มีฝุ่นนะเราจะต้องทำความสะอาดมันด้วยคลีนเนอร์เพื่อเอาพวกคราบสกปรก ก่อนหน้าเนี่ยออกมานะครับ มันจะใช้ผ้าสะอาดนะครับพันนิ้วนะซึ่ง แล้วแต่ว่าใครจะสะดวกเป็นผ้าแบบไหนนะฮะ เขย่า ให้มันปีลักษณะเป็นแบบเป็นน้ำสีขุ่นๆแบบนี้นะครับแล้วก็เขย่า ให้มันออกมาทีละนิดนะฮะพยายามอย่าให้มันเยอะเกินไปถ้าเยอะเกินไปเนี่ยอาจจะส่งผลอันตรายต่อตัวหนังได้ นี้เราก็จะทำการ เช็ดมันนะครับนี่เห็นไหมมีสีน้ำตาลออกมาด้วยแปลว่ามันมีการดึงแว็กออกแต่ว่าคู่นี้ผมทำความสะอาดเบื้องต้นมาแล้วในระดับหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยก็คือ ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะ ไม่ได้เห็นมันสกปรกหรือว่าเคลอะมากนะครับ โอเค เรียบร้อย ก็จะเห็นว่านี่แว็กออกมาประมาณนี้คือดึงความสะอาดออกมาจากตรงส่วนของไอ้ดึงความสกปรกออกมาจากดึงของหนังเนี่ยแล้วก็อยู่บนผ้านะครับทีนี้ต่อไปเราจะต้องเข้าสู่ขั้นตอนการบำรุง การบำรุงเนี่ยเราสามารถใช้ครีมบำรุงหนังวัวใช้กับหนังพวกนี้ได้เลยหรือถ้าเป็นตัวบำรุงหนังที่มีผสมเม็ดสีอยู่แล้วก็เอามาผสมในตัวนี้ได้เอามาใช้ได้เลยอ่ะคือไม่ต้องคิดมากนะฮะใช้กับเหมือนหนังวัวไปเลย นี่ อันนี้คือเปิดเกรนมันมาแล้วระดับหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่า มีรูขุมขนเล็กๆๆๆๆอยู่ นี่เห็นไหม มันเป็นรูขุมขนนะครับซึ่งเป็นลักษณะของหนังวัวนะแต่ว่าถ้าเรามองไกลๆแบบนี้เราก็จะเห็นว่าเนี่ยมันเป็นลายจระเข้ แปลว่าเนี่ยมันมีคุณสมบัติของหนังวัวอยู่แล้วก็ขนแบบละเอียดละเอียดอยู่นะครับเราก็ต้องทำการ ทาลงไป ซึ่งผมจะบอกว่า เราสามารถที่จะ ใช้ผ้าในการลงก็ได้เพียงแต่ว่าเวลาผมลงเนี่ยผมชอบใช้มือลงเพราะว่ามือมันทำให้ครีมมันซึมลงได้ดีกว่า นี่ทีนี้ตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะมันจะมีรอยอยู่นะฮะป้ายครีมลงไป นี่เห็นไหม พอป้ายไปปุ๊บมันก็จะเนียนๆแบบนี้ ดูไม่ออกแล้วว่ามันมีรอยแผลรอยถลอก โอเค ทีนี้ผมก็จะ นวดมันด้วยการทาแต่ว่ากด firm pressure นะฮะคือลงแรงนิดนึงแต่ว่าอย่าลงแรงจนหัวมันบุบหัวมันบี้อะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราจะถูมันจนกว่าจะรู้สึกว่าผิวของตรงหนังวัวเนี่ย มันมีความแบบแห้งๆนิดนึงคือแปลว่ามันซึมเข้าไปหมดแล้วนะ ทีนี้โอเคมันจะรู้สึกว่าแบบโอเคมันแห้งระดับหนึ่งแล้วหนึบๆนะครับเราต้องใช้อันนี้นะครับเคลียร์ ใช้แปรงขนม้าในการเคลียร์ผิวนะครับ อันนี้คือผมจะปัดไปในลักษณะที่เป็นทิศทางเดียวกันก่อนเพื่อ ปรับผิวหน้านะครับแล้วก็ค่อยๆแบบซอไปตามขอบนี้แบบนี้ นี่เป็นไง จริงๆระดับเนี้ยผมก็รู้สึกว่ามันเงาประมาณนึงโอเคแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากพอมันเป็นหนังวัวเนี่ยแล้วถ้าเราไม่ลงแว็กซ์เลยนะครับเวลาเราไปเดินเตะนู่นชนนี่หรือว่าโดนน้ำโดนสกปรกอะไรเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้หนังแตกได้นะครับผมก็จะเอา แว็กซ์นะครับมาลง ผมจะลงสัก10แต่ผมอาจจะไม่ได้มาวนน้ำอะไรขนาดนั้นนะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าวนได้ไหมเดี๋ยวลองดู ถ้าวนน้ำอ๋อวนน้ำได้ คือพอจับดูตัวหนังมันเริ่มอิ่มประมาณหนึ่งแล้วคือคู่นี้มันไม่ได้แบบว่า ใช้งานมาเยอะขนาดนั้นนะครับ งั้นเราจะลงสัก20ฮะ4 5 6 7นะครับ8 9 10 11 12 13 14ต่อไปจะทาเป็นแนว เส้นตรง15อย่างนี้นะฮะ16 17 18 9นะครับ และ20โอเค ทีนี้เราจะทำการ ทาให้หนังเนี่ยมันแบบเคลือบแว็กซ์อะไรจนหมด นะครับ นี่เห็นไหม จะมีลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องมีน้ำนะฮะเดี๋ยวผมเอาน้ำแป๊บหนึ่ง นี่เป็นน้ำของผมนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการวนน้ำให้ดูนะฮะซึ่งลักษณะการวนน้ำเนี่ยก็เหมือนกับการลง แว็กของหนังวัวเลยนะฮะ ก็จะสเปรย์ลงสัก2ที มาตกโดนฝาหมดนะฮะ โอเค ตรงนี้นะครับ ป้ายมานิดเดียว นิดเดียวพอแค่นี้นะครับ แล้วก็วนตรงนี้ นี่ ตรงนี้เราทำการเช็ดมัน วนน้ำนะครับ นี่เราจะเห็นว่ามันค่อยๆดูเงาขึ้นแบบนี้นะครับ นี่ จะเห็นว่าเป็นหนังวัวพิมพ์ลายเนี่ยวนน้ำก็ขึ้นง่ายเหมือนกับการวนน้ำหนังวัวปกติเลย ดังนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วสำหรับผมนะหนังวัวพิมพ์ลายก็เพียงพอเราไม่ถึงขั้นต้องไปจระเข้แท้หรอก แต่ถ้าเกิดว่ามีเงิน affordable นะฮะก็สามารถที่จะใช้จระเข้แท้ได้ แต่ว่าเราก็ต้องดูแลรักษาเขาให้เหมาะสมด้วยสำหรับหนังจระเข้นะฮะ โอเค นี่ อาจจะไม่เท่าข้างนั้นนะฮะข้างบนเนี่ยก็คือว่าผมเนี่ยลงแว็กซ์ไว้เยอะกว่านี้นะฮะแต่ว่าคิดว่ามันก็ช่วยให้เราเห็นชัดมากขึ้นนะครับว่าเราเนี่ย วนแล้วมันก็ขึ้นเงานะครับนี่อย่างนี้ นี่เป็นไง ช่วย นี่ประมาณหนึ่งนะครับประมาณหนึ่งก็ เนี่ยก็เป็นตัวอย่างของการดูแลรักษารองเท้านะฮะอย่างง่ายก็คือ เนี่ยเราก็มีอุปกรณ์แค่นี้เองถ้าเป็นหนังวัวพิมพ์ลายนะก็เริ่มต้นเลยเราใช้ cleaner ตัวนี้ก่อนเอามาลงก่อนพอลง cleaner ทำความสะอาดเพื่อเคลียร์แว็กเปิด grain ปุ๊บ ลงครีมนะครับเอาตัวครีมเนี่ยบำรุงเนี่ยทาและนวดลงไปแล้วก็พอสุดท้ายเนี่ยก็คือเราก็เอาตัวแว็กซ์ตัวนี้นะครับเอามาลงแล้วก็วนน้ำได้ก็จะเป็นเหมือนหนังวัวแบบนี้เลย โอเค แบบนี้นะฮะ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครได้รับพวกรองเท้าหนังวัวพิมพ์ลายมาเนี่ยดูแลแบบนี้ได้แบบได้ง่ายเลยแล้วก็ทำตามแบบนี้รับรองว่ารองเท้าคุณจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้นนะครับโอเควันนี้ก็ขอบคุณทุกคนเข้ามาดูนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างนะฮะ สามารถหาซื้อได้ที่ www.artigianobkk.com หรือว่าจะทักไปที่ Facebook หรือ IG ของ Artigiano ได้เลยซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดก็จะอยู่ในนั้นเลยก็เลือกซื้อเลือกหาตามสบายซื้อทางแชทก็ได้นะครับผมก็วันนี้ขอบคุณนะครับไปแล้วบ๊ายบาย